สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ วันนี้จะพามาตัดแต่งกิ่งกุหลาบเลื้อยสีแดงต้นนี้ค่ะ ดอกโรยลาแล้วนะคะเนี่ยค่ะ โดนฝนไปเยอะ เมื่อวานก็โอ้โหฝนฟ้าน่ากลัวมากนะคะ วันนี้ตื่นเช้ามากลับมีแดดค่ะ วันนี้ตอนนี้นะคะ สามสิบองศาด้วยนะคะ ตอนนี้ประมาณเกือบเที่ยงค่ะ สามสิบองศา ก็จะทำการตัดต้นนี้ค่ะ เพราะมันบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นๆดึกๆฝนจะตก ตกอีกหลายวัน เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดอะไรก็ไม่รู้ นี่ค่ะ เนี่ยดอก ก้านแบบนี้นะคะ เนี่ยตัด อันนี้เป็นกุหลาบเลื้อยเราไม่ต้องตัดสั้นมากนะคะ ตัดประมาณเนี้ย ก้านใบที่หนึ่งหรือที่สอง กรรไกรอันนี้ใช้ดีมากเลยนะคะ เบามือมากแบบไม่ต้องใช้แรงเลยอะ เนี่ยค่ะ ตัดเลยนะคะ เนี่ย เลย เลยขึ้นมานิดนึงเนี่ยค่ะ ประมาณเขาเรียกอะไร สามเซน สี่เซน หรือห้าเซนเนี่ยค่ะ เลยขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่ เวลาตัด เลยขึ้นมานิดนึง นี่ค่ะ อันนี้เป็นดอกรอบสองแล้วนะคะ นี่นะคะ เวลาตัดก็ <laughs> ถ้าคนที่แบบว่าถนัดแล้วเก่งแล้วก็จะตัดไวมากนะคะ ตัดเลยค่ะ เราไม่ต้องนับเป๊ะๆอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ ก้านใบที่สองที่สามที่สี่ก็นับตัดไป นะคะ ประมาณเนี้ย ไม่ต้องเป๊ะมาก ไม่เป็นปัญหาหรอกค่ะ ว่าเดี๋ยวมันก็ แตกขึ้นมาใหม่อยู่ดี ตัดหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ วิธีตัดแต่งกิ่งก็จะประมาณนี้ นี่ ไอ้เหลืองๆนี่เป็นเชื้อรานะคะเนี่ย เป็นเชื้อราหรือเชื้อโรคสักอย่างนึง ตัดเลยค่ะ เสร็จแล้วเรามาเก็บทีหลัง ตัดมุมนี้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ ตัดไปเลยค่ะ ใบที่สอง ใบที่สาม ก้านใบนะคะ นับไปเลย ไม่ต้องเป๊ะมาก ไม่เป็นไร ตัดตัดไปเลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ ชอบมากเลยเวลาตัดแต่งกิ่ง <laughs> ยิ่งมีกรรไกรดีๆนะคะ กรรไกรอันนี้ซื้อมา หกพัน เยนนะคะ ใช้ดีมาก เบามือมาก นี่ค่ะ เข้าไปในอินเทอร์เน็ตมันก็น่าจะมีขายนะคะ อันนี้ เซลล์ก็ประมาณ สองพัน หรือเกือบ สองพัน นั่นนะคะ เพราะราคามันยังไม่รวมภาษีใช่ไหมคะ ตรงโคนต้นแบบนี้ที่มันร่วงๆนะคะ เนี่ยมันร่วงหลายวันแล้วนะคะนี่ก็เก็บขึ้นให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ไม่ไม่เป็นปุ๋ยนะคะ จะเป็นเชื้อรามากกว่าปุ๋ยนะคะ เก็บทิ้งนะคะ เนี่ย มือเบาๆแล้วก็กวาดมา จริงๆแล้วถ้ามันแห้งนะคะ มันจะเก็บง่ายกว่านี้ อันนี้มันดินมันยังเปียกอยู่นะคะ เก็บขึ้นเลยค่ะ ระวังหนามเนี่ยทิ่มเจ็บมากนะคะ ใส่ถุงมือที่แบบเป็นหนังก็ดี ถุงมืออีกแบบหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้เป็นถุงมือแบบผ้า เวลาทำก็ให้ระวังหน่อย ที่บ้านมีหลายแบบค่ะ มีแบบผ้าธรรมดาและแบบเป็นหนังนะคะ ที่แบบกันหนามได้ หรือแบบเป็นเป็นเป็น เป็นพลาสติกก็ดีค่ะ พลาสติกหรือผ้ายางค่ะ ก็ดีเหมือนกัน ต้องระวัง ถ้าบาดนี่ โอ้โห เลือดซิบเลยนะคะ <coughs> นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ทำความสะอาด มีแตกมาให้แกง เอ๊ะ แกงมากิ่งหนึ่ง เนี่ยโคนต้น ปลูกปี สองพันสิบแปด ค่ะ เนี่ย ซื้อมา ห้าพัน เยน นี่ค่ะ ตัดแต่งกิ่งก็ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว โอ้ย ร้อนมากเลยวันนี้ แค่นี้ก็เสื้อจะเปียกอีกแล้วมั้งเนี่ย นี่ค่ะ ผลงานนะคะ กิ่งกระโดงยังไม่มานะคะ ยังรอเธออยู่ กิ่งกระโดงยังไม่มา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นนี้ ทำความสะอาดเก็บกวาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะคะ วิธีตัดแต่งกิ่งกุหลาบ ช่วงหน้าร้อนก็ตัดประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ สวัสดีนะคะ
이런 걸
ฮะ
이런 걸 돼야죠.
โอ้ ได้